สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ เป็นวันที่สองหลังจากหวยออก จากกำนันเนือยกิน น่องไก่ ตอนนี้กำนันเนือยกินคอไก่แล้วทุกคนหยิบคอไก่มา นี่ กำนันเนือยกินคอไก่แล้วทุกคน คือลดต้นทุน นี่ ลดต้นทุนไหมกำนัน ลดนะ นี่ดูนะครับ ดึงมาจูทุกๆนี่จูทุกๆนี่ หลังจาก ออก202ผลสุดท้ายน่องไก่ก็ไม่ได้กินแล้วทุกคน ได้กินแค่คอแล้วทุกคน กินได้อร่อย นี่ อร่อยไหม หลังจาก202เป็นเหตุนี่กำนันเนือยก็ต้อง จัดคอไก่แล้วทุกคน 3 คอ 20นี่ เอ็มแล้ว เอาสวัสดีทุกคนก่อน บ๊ายบาย จุ๊บบาย โอเค